ถนนคนเดินที่รวบรวมสตรีทฟู้ดชื่อดังของเมืองกวางโจวแหล่งรวม figure การ์ตูนดังราคาย่อมเยาที่ไม่มีขายในไทย แหล่งช้อปปิ้งแนว street สุดชิคจะมากันเป็นครอบครัว จะมากันเป็นคู่รัก หรือจะมาแก๊งกับเพื่อน ต้องมาที่นี่เลย ถนนคนเดินเป่จิงลู่ที่นี่คือถนนคนเดินขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในกวางโจวที่มีทั้งห้างมีทั้งวัด อย่างเช่นวัดที่ทุกคนกำลังเห็นในคลิปนี้ มีชื่อว่าวัดต้าฝอซื่อเป็นวัดพุทธนิกายมหายาน ตั้งอยู่ใจกลางถนนคนเดิน ในอดีตที่นี่เคยเป็นย่านการค้าเก่าแก่ ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิง และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทางรัฐบาลจีน ก็ได้เปิดถนนคนเดินแห่งนี้อย่างเป็นทางการ ที่นี่เต็มไปด้วยร้านค้าหลากหลายมากมาย มีทั้งร้านอาหาร ร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่น ร้านชานมไข่มุกและอื่นๆอีกมากมาย ส่วนในซอยนี้นั้นจะเป็นซอยที่เต็มไปด้วยอาหารสตรีทฟู้ดมากมาย ราคาถูก อย่างเช่นเมนูหยางผายเชาชูหยวนอีเฟินหรือชุดละ สิบห้า หยวน เป็นสเต็กแพะย่างที่อยู่ด้านหน้า ส่วนเมนูที่พ่อค้ากำลังย่างอยู่นั้น ก็คือหนวดหมึกย่างโรยผงหม่าล่า กลิ่นหอมน่ากินมากๆ ส่วนนี้ก็คือสเต็กแพะเมื่อกี้นะคะ และเราก็เดินมาเจอหอยนางรมย่าง จริงๆ อาหารทะเลที่เป็น signature ของกวางโจวคือหอยนางรมย่างกระเทียมหอมๆ โรยพริกนิดหน่อย หอยเชลล์ย่างก็มีนะ มาต่อกันที่ก๋วยเตี๋ยวหลอดกวางตุ้ง ภาษาจีนกลางเรียกว่าช้างเฟินสามารถเลือกไส้ได้ตามใจชอบ ในจานจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดใส่หมูและไข่ น้ำราดรสชาติเข้มข้น เค็มๆหวานๆกำลังดี ส่วนอันนี้จะเป็นไส้กุ้ง กุ้งตัวโตๆให้หลายตัวมาก ราคาแค่ สิบหก หยวนเท่านั้น ต่อด้วยบะหมี่เนื้อตุ๋นกวางตุ้ง บะหมี่ไข่เส้นสดทางร้านทำเอง ส่วนเนื้อและน้ำซุปเคี่ยวได้เปื่อยนุ่มสะใจมาก พาไปดูเครื่องดื่มกันบ้าง มีน้ำทุเรียนปั่นกับน้ำมะม่วงปั่นขายด้วย ที่ไทยไม่มีแบบนี้แน่นอน พาไปดูโซนช้อปปิ้งกันบ้าง ที่นี่มีร้าน figure ขนาดใหญ่ชื่อว่าร้าน Top Toy ใครที่เป็นสาย art toy จะต้องชอบที่นี่แน่นอน ที่นี่มี art toy มี figure เยอะมากๆ art toy โปเกมอนก็มี ส่วนนี่คู่แข่ง New Balance ยูโนบาลูนอีซ่งอีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะ
ใหม่
ถ้ำก็มีนะ อันนี้เป็นถ้ำจำลอง เข้าชมฟรีไม่เสียตังค์ มีร้านขายดอกไม้ตามทางเดินด้วย มีดอกไม้ให้เลือกเยอะมากๆ ใครมีแฟนแฟนต้องชอบแน่นอน จุดสุดท้ายแลนด์มาร์คใหม่ของที่นี่ จอสี่มิติที่จะมีคนทะลุออกมาจากจอ เทคโนโลยีเขาไปไกลกันมากแล้วนะทุกคน รับชมไปพร้อมๆกันเลย ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ อย่าลืมติดตาม เรียนภาษาจีน by เหล่าซือพี่แนนด้วยนะคะ ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย